นะครับ ตะเกียงเจ้าพายุ กระเช้าใหญ่ครับ แบบเตี้ย แสงกิเลนครับ นี่ครับ ของเพื่อนสมาชิกนะครับ เอามาถอดแล้วล้างหมดเลยครับ ล้างสนิมทองเหลืองออกหมดเลยครับ ทั้งข้างนอก ทั้งข้างในถัง นี่อุปกรณ์ต่างๆครับ หัวในหัวนอก กระเช้าหม้อฝาถังถ้วยแอลกอฮอล์เกต นี่ครับ ถอดหรือล้างหมดเลยครับนี่ครับ ด้วยความจริงแล้วเนี่ย ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย ถึงเนื้อจะเป็นทองเหลืองนะครับ ก็จริงๆแล้วควรจะล้างนะครับ เหตุผลเพราะว่า สนิมที่มันเกิดขึ้นมันเป็นสนิมขุมอะครับ สังเกตนะครับ ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยที่รั่วนะครับ จะรั่วเป็นตามมดนะครับ ตามถัง นั่นคือสนิมที่กินทองเหลือง เนื้อทองเหลืองครับ มันจะกินเป็นจุดเล็กๆครับ เวลารั่วมันก็จะรั่วเป็นตามมด นี่แหละครับ ปัญหา ที่บางทีเราไม่ได้คิดนะครับ ถ้าเราคิดว่าเออเก็บไว้เก่าๆดำๆสวยดีอะไรอย่างนี้ นั่นก็เป็น เป็นเรื่องการชื่นชอบของแต่ละบุคคลนะนะครับ แต่ถ้าจริงๆแล้วอยากให้ตะเกียงสมบูรณ์แล้วอยากอยู่กับ อยากให้มันอยู่กับเรานานๆนี่ก็ต้องล้างให้มันสะอาดนะครับ มันอาจจะใสหน่อยแต่ก็ คือคุณสมบัติของทองแดงทองเหลืองเก่าเนี่ยฮะ ต่อให้ขัดให้มันมันเงาวาวยังไงก็แล้วแต่คุณสมบัติของทองเหลืองทองแดงเก่าเนี่ย มันจะกลับดำครับ กลับดำเร็วมากครับ ยังไงมันก็จะกลับไปเป็นสีเดิมครับ นี่คือคุณสมบัติของมันครับ อันนี้ผมบอกตรงๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ใครชอบยังไงก็ เอาตามนั้นเลยครับ แต่เวลารื้อล้างนี่ก็รื้อล้างแบบนี้ครับรื้อหมดเลยครับ แล้วในหลักวนนี่ก็ทำการเผาหลักวน แล้วก็เอาเขม่าตะกันอะไรในหลักออกให้หมดครับ นี่ครับ แล้วอุปกรณ์ส่วนควบอื่นๆก็ เอามาล้างเขม่าออกให้หมดครับ ฝาเฝอเกตอะไรพวกนี้ครับ นี่ครับ พอล้างสะอาดอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็ตากให้แห้งครับ เดี๋ยวค่อยมาประกอบทำระบบลมก็ ตะเกียงก็จะจุดใช้งานได้สมบูรณ์เหมือนเดิมแล้วครับ แต่อันนี้ก็คือขั้นตอนนะครับ ผมก็ทำตามขั้นตอนหนึ่ง สอง สามอะครับ ที่ทำคลิปไว้นี่ก็จะได้เป็นกรณีศึกษาสำหรับผู้ที่ไม่รู้ครับ แบ่งปันกันครับ แบ่งปันกันเพื่อพัฒนาครับ มีอะไรก็เอามาแชร์กันเนาะครับเนาะ เพราะว่า จะได้มีตะเกียงมาจุดติดเยอะๆครับ เราชอบตะเกียงเหมือนกัน เราก็ทำในสิ่งที่เราทำได้อะครับ สร้างสรรค์เพื่อให้มันดีขึ้น นี่ก็เป็นขั้นตอนที่ทำการล้าง ภายนอกภายในตะเกียงนะครับ นี่ครับ สีสวยเลยครับ สะอาดเลยครับ นี่ครับ ตอนมาดำๆย้อนกลับไปดูคลิปแรกเลยนะครับ ตอนมาที่แรกดำปีเลยครับ ตอนนี้ล้างสะอาดแล้วครับ ก็รอการประกอบทำระบบลมครับ คืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามคลิป จนจบ